Choo-choo train chugging down the track. Hear the whistle blow loud, toot, toot, front to back. Choo, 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 here we go. Through the hills and valleys low. Choo, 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 all aboard. Adventure waits at every door.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการสร้างภาพ Animation นะครับ ภาพเคลื่อนไหวด้วย Canva นะครับ จะสาธิตการสร้างการเคลื่อนไหวการวิ่งของรถไฟนะครับขบวนรถไฟ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ขออนุญาตเปิด Canva หน้าใหม่เริ่มต้นเลยนะครับ เปิด Canva เข้ามาแล้วก็มาที่วิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับวิดีโอ จากนั้นครับ เราก็ไปหา background นะครับ ฉากนะครับ มาใส่ลงไปนะครับ ไปที่องค์ประกอบนะครับ หรือ Element นะครับ ก็คลิกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วรถไฟก็จะวิ่งผ่านป่าไม้ผ่านอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นวิวป่าไม้ ก็ขออนุญาตเอาเป็นป่าแล้วกันนะครับ พิมพ์ค้นหาว่าป่าไม้ครับ Enter เข้าไปแล้วก็ไปเลือกภาพกราฟิกก็ได้ครับ เราก็เลือกเอาป่าไม้เอาสวยๆนะครับ ตามที่เราชอบนะครับ ก็สมมติว่าเอาป่าตรงนี้แล้วกันครับ คลิกนะครับ แล้วเราก็ขยายนะครับให้เต็มพื้นที่ จากนั้นครับ เราไปที่ Element เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ค้นหาว่า รางรถไฟสมมติครับรางรถไฟ Enter เข้าไปครับ แล้วก็มาหารางรถไฟนะครับ ขอเอาตัวนี้แล้วกัน คลิกนะครับนี่รางรถไฟนะครับ จะให้รถไฟวิ่งผ่านไปตรงนี้นะครับ ก็ขยายไปนิดนึงครับ เราก็ คลิกที่ 3 จุดนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ เพิ่มนะครับ หรือทำสำเนานะครับ คลิก 3 จุดแล้วก็มาที่ทำสำเนา ตรงนี้ครับ นี่ครับก็จะได้รางรถไฟอีกครับ เอามาต่อกันครับ เราก็ เพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ 3 จุดอีกเหมือนเดิมครับ เพื่อทำสำเนาครับ ทำสำเนาครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราได้รางรถไฟแล้วครับ ต่อไปครับ เราไปหารถขบวนรถไฟสวยๆครับ มาที่ Element เหมือนเดิมครับ แล้วเราลองพิมพ์ว่า ขบวน รถไฟ Enter ครับ มาที่กราฟิกครับ มีขบวนรถไฟสวยๆเลยครับ เราก็เลือก สมมติว่า เอาตัวนี้ลองดูครับ ผมเห็นสีสันมันสะดุดตาดี เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ จากนั้น ก็เอาขบวนรถไฟมาวางครับ วาง ที่รางรถไฟนะครับ แล้วเราก็ เลื่อนเข้าไปนะครับ จะให้เริ่ม ให้เห็นหัวรถไฟ หัวรถจักรนะครับโผล่นิดๆครับ จากนั้นก็มาที่เคลื่อนไหวหรือ Animation นะครับ เคลื่อนไหวคลิกครับเคลื่อนไหว แล้วเราก็มาคลิก สร้าง Animation นะครับ สร้าง Animation เรา จะให้รถไฟวิ่งไปตามราง เป็นแนวตรงนะครับ เรากด ชิปค้างไว้ครับ แล้วก็ค่อยๆลากรถไฟไปครับ ลากไป แบบนี้นะครับ โอเคครับ อาจจะได้นะครับ จากนั้นครับเราก็มา ที่ สไลด์การเคลื่อนไหวนะครับ เอาเป็น แบบคงที่แล้วกันครับ รถไฟเราไปแล้วครับ ต่อไปครับเราก็ หาองค์ประกอบมาเพิ่มเติมเข้านะครับ นิดหน่อยนะครับ เช่น เรา อยากจะได้ นก บินผ่านสักหน่อยครับ เราก็พิมพ์ว่า นกนะครับที่ Element เราก็ใช้นกจะเอาเป็นนกที่เคลื่อนไหวแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ยิ่งเคลื่อนไหว ก็ยิ่งสมจริงนะครับ เราก็ย่อลงนะครับ ย่อลง นกมา เราจะให้นกบินสวนทางนะครับ กับรถไฟ เราก็มาที่ พลิกนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็พลิกแนวนอนครับ พลิกแนวนอนครับ แล้วครับนกบินจะบินสวนทางมาทางนี้นะครับ เราก็ มาที่เราคลิกที่นกนะครับ แล้วก็มาที่เคลื่อนไหวนะครับ สร้าง Animation เหมือนเดิมครับ คลิกครับ เราอยากให้นกบินขึ้นลงนะ บินขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยเราก็ลาก ตามต้องการเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นก ตรงนี้เราก็ปรับ คงที่นะครับ ทีนี้ เราก็ เอาเพลงมาใส่ซะหน่อยนะครับ ถ้าเรามีเพลงนะครับ ก็ใส่เพลงเข้าไปครับ แต่ทีนี้ผมมีเพลงอยู่แล้วนะครับ ผมมีเพลง Choo Choo Train นะครับ ตรงไหนล่ะ นี่นะครับ ผมก็เพิ่มเข้าไปครับ จากนั้นเราใช้วิธีการ Duplicate นะครับ คลิกที่ 3 จุดตรงนี้ครับ คลิกครับ ทำสำเนา 1 หน้าครับ Duplicate นะครับ เราทำไปอีกก็ได้ครับ คลิก เพิ่มไปครับ คลิกเพิ่ม ครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนฉาก เราก็เปลี่ยนฉากตรงนี้ครับ คลิกแล้วก็เปลี่ยนฉากหลังไปนะครับ ก็ไปที่องค์ประกอบแล้วก็เปลี่ยนฉากไปได้ตาม แต่ที่เราต้องการเลยนะครับ ลองเล่นดูอีกครั้งครับ
Riding on the choo-choo train. Riding on the choo-choo train, chugging down the track. Hear the whistle blow a loud toot, toot, front to back. Choo, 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 here we go. Through the hills and valleys low.
โอเคครับ นี่คือวิธีการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ Animation ในรูปแบบของการเคลื่อนไหวของขบวนรถไฟนะครับ เพื่อนำไปใช้สร้างสื่อนะครับ ด้วย Canva สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ